สำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นหน่วยงานราชการในส่วนภูมิภาค สังกัดกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ปัจจุบันตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญชั้นหนึ่ง ถนนชยางกูร ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เข้าถึงง่าย สะดวก มีระบบขนส่งสาธารณะที่สะดวกต่อการเดินทาง มีป้ายบอกทิศทางตำแหน่งจุดให้บริการภายในหน่วยงานชัดเจน สำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญ มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 18 คน โดยมีนายภุชงค์ เศรษฐยานนท์ ดำรงตำแหน่งคลังจังหวัดอำนาจเจริญคนปัจจุบัน สำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ดำเนินงานภายใต้ค่านิยมของกรมบัญชีกลาง ซื่อสัตย์ โปร่งใส บริการด้วยใจ รักษาวินัยการคลัง รวมพลังพันธมิตร มีหลักคิดพัฒนา เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มารับบริการ มุ่งเน้นการให้บริการที่เป็นเลิศ โดยพัฒนางานบริการด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ได้แก่ ด้านสถานที่ มีการออกแบบผังงาน จุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการ ภายในสำนักงานมีพื้นที่บริการอย่างกว้างขวาง โล่ง โปร่ง ไม่แออัด สะอาด เป็นสัดส่วน เป็นพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ มีพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ พื้นที่อันตรายได้มีการติดป้ายสัญลักษณ์อย่างชัดเจน มีค่าแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ มีการจัดระบบคิวเพื่อการรับบริการที่เป็นธรรม มีสิ่งอำนวยความสะดวกสอดคล้องกับความต้องการ คอมพิวเตอร์ให้บริการในระบบต่างๆ เช่น ระบบ GFMIS ระบบ EGP ระบบสืบค้นข้อมูล ณ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ณ จุดบริการมีที่นั่งพักคอย มีบริการ Wi-Fi ฟรี น้ำดื่ม และสื่อความรู้ต่างๆ พร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการให้คำแนะนำ มีจุดประเมินผลความพึงพอใจที่ง่ายและสะดวกต่อผู้รับบริการ และยังให้บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง บริเวณโดยรอบมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างเป็นธรรมชาติ และมีการออกแบบสถานที่ได้คำนึงถึงผู้พิการมากกว่า 11 รายการ มีการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอย ตามมาตรการอำนาจเจริญเมืองสะอาด มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน ด้านบริการ มีการสำรวจและสรุปผลความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาพัฒนาและปรับปรุงการบริการตามภารกิจด้านต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ มีการให้บริการยื่นเอกสารผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบ EGP ระบบ e-Pension มีระบบการจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-Payment มีการใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีการจัดการข้อร้องเรียนจากศูนย์ดำรงธรรมจนเป็นที่ยุติ มีการลงพื้นที่ติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินภาครัฐ ที่มีผลการเบิกจ่ายไม่เป็นไปตามเป้าหมาย มีการฝึกปฏิบัตินอกสถานที่ มีการลงพื้นที่ติดตามผลการปฏิบัติงานกองทุนสิ่งแวดล้อม มีการค้นหาปัญหาในการปฏิบัติงานของส่วนราชการ และจัดโครงการประชุมชี้แจงซ้อมความเข้าใจ ระบบ New GFMIS เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานในอนาคต มีการบูรณาการทำงานระหว่างหน่วยงาน ได้แก่ ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม การเบิกจ่ายตรงสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล และระบบ EGP เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ด้านบุคลากร มีการวิเคราะห์กำลังคนให้เหมาะสมกับปริมาณงาน โดยได้มีการเสนอความต้องการกำลังคนไปยังสำนักงานคลังเขต 3 จัดสรรบุคลากรอย่างเหมาะสม เพื่อปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาล กรณีที่มีผู้รับบริการจำนวนมาก เช่น โครงการเราชนะ ด้านเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนางานในการติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณ มีการพัฒนาและยกระดับศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ โดยสำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญ ถือว่าเป็นสมาร์ทออฟฟิศแห่งแรกภายในศาลากลาง มีการให้บริการแบบครบวงจร มีการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบดิจิทัล มีระยะเวลาในการปฏิบัติงานที่ลดลง เพื่อความสะดวกรวดเร็ว มีการเชื่อมโยงข้อมูล และช่องทางการให้บริการสำหรับผู้รับบริการของหน่วยงาน ในสังกัดกระทรวงการคลัง มีงานบริการเพิ่มเติม เช่น โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การรับสมัครและนำส่งเงินกองทุนการออมแห่งชาติ งานบริการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล และมีการวิเคราะห์ผลการปฏิบัติงานตามภารกิจต่างๆ เพื่อนำมาปรับปรุงการให้บริการ มีการให้บริการเชิงรุก การออกหน่วยบริการเคลื่อนที่โครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน มีระบบ call center มีเครือข่ายความร่วมมือจากหน่วยงานอื่น มีการให้บริการแบบ One Stop Service มีการพัฒนาการให้บริการจากการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จากการสอบถามความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการ และมีการพัฒนานวัตกรรมนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ด้านผลลัพธ์ ความพึงพอใจของประชาชน สำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญ มีการสำรวจและจัดเก็บข้อมูลจำนวน 2 ช่องทางที่มีความน่าเชื่อถือ ด้านระยะเวลาการอนุมัติ การลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ ลดระยะเวลาในการให้บริการได้ 72% จากคู่มือประชาชน ช่องทางการให้บริการของสำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญ มีหลายช่องทาง มีการให้บริการเชิงรุก Walk-in โทรศัพท์ Line Facebook อีเมล ลงพื้นที่เพื่อติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณ การลงพื้นที่ติดตามโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ การลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ และรับสมัครสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติ การลงพื้นที่ตรวจสอบการติดตั้งอุปกรณ์ รับชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการปฏิบัติงาน มีการวิเคราะห์ผลจากระบบงานอย่างครบถ้วน ติดต่อสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง ระบบการจองคิวล่วงหน้า ระบบยื่นคำขออิเล็กทรอนิกส์ ระบบชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ ออกเอกสารแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ ใบเสนอราคาจ้างด้วยวิธี e-bidding ใบทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างอิเล็กทรอนิกส์ หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย สำหรับการใช้บริการของผู้รับบริการผ่านระบบออนไลน์ของสำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญ คิดเป็นร้อยละ 82.09 จากผู้ใช้บริการทั้งหมดในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 นอกจากผลการดำเนินงานที่กล่าวมาทั้งหมดข้างต้น สำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 จากนายกรัฐมนตรี ดังนั้น สำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญ จึงพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center ที่จะเป็นหน่วยงานบริการ มุ่งเน้นอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน เพื่อให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด